เริ่มต้นบทที่สอง มุ่งหน้าสู่แอลเบเนีย บทที่สองนี้จะเป็นบทที่ยาวนานมากมากกว่าช่วงแรก เพราะว่าเอ่อเรามีความตั้งใจไว้ว่าเราจะอยู่นอกเชงเก้นเนี่ย แต่ยังอยู่ในยุโรปอยู่นะ แต่เป็นนอกเขตเชงเก้นละ เพราะว่าประเทศพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ในเชงเก้นไง ก็คือถ้าอยู่ในเชงเก้นก็หมายความว่าเราต้องขอวีซ่าเชงเก้น แต่อันนี้คือเขาไม่ได้เข้าร่วม คืออาจจะยังกำลังดำเนินการอยู่หรือไง แต่ว่าเขายังไม่ได้อยู่ในเชงเก้น ฉะนั้นเราก็ถือว่าเรามาพักวีซ่าแล้วกัน <laughs> นะ เพราะว่าเข้าเชงเก้นมันก็ต้อง เก้าสิบ วัน อยู่ได้มากสุด เก้าสิบ วัน แล้วก็ต้องออกไปออกจากเขตเชงเก้นอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ถึงจะกลับเข้ามาใหม่ได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราเหมือนออกมาพักวีซ่า แต่เราตั้งใจจะพักสักหกเดือน เพราะว่าเราวางเป้าไว้ว่าเราน่าจะอยู่ในยุโรปเนี่ย ทั้งในเขตเชงเก้นและนอกเขตเชงเก้นเนี่ย สักประมาณปีหนึ่ง ใช่ไหม ฉะนั้นเรามาพักอยู่ข้างนอกหกเดือน ฉะนั้นเป้าหมายบทที่สองของเราก็คือจะกินเวลาประมาณหกเดือนเลยนะครับ เอ่อ ซึ่งเราเล็งไว้ว่าจะเป็นแอลเบเนีย และก็โครเอเชีย บอกก่อนเลย <laughs> แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันจะยังไงอ๊อฟไม่รู้เหมือนกัน เราไม่ได้ศึกษาอะไรมาก่อน เราก็กะว่าจะมานี่แหละ มาตายเอาดาบหน้านี่แหละ ครับ แล้วก็อย่างที่อ๊อฟให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจบการเดินทางในเขตเชงเก้น เก้าสิบ วันแรกของเรานะครับ ที่ปารีสฝรั่งเศส วันสุดท้ายนี่แหละ เราก็คือบินมาที่แอลเบเนีย โดยที่เรานั่งเปกาซัสแอร์ไลน์จากปารีสมา คือเขาเป็นสายการบินของตุรกีนะ เขาก็ต้องมาเปลี่ยนเครื่องที่อิสตันบูลก่อน ที่สนามบินซาบิฮากล็อกเคน แล้วหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเครื่องแล้วก็บินมาที่แอลเบเนีย เหมือนเหมือนอ้อมยังไงไม่รู้นะ <laughs> การท่องเที่ยวครั้งนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีความประทับใจหลายอย่าง ถึงแม้ว่าเราเราจะโชคไม่ดีหลายอย่างในช่วงช่วงแรกๆ ใช่ไหมครับ เคยบอกไปแล้ว แต่ว่าเราเจอ host ที่ดีทุกคนที่เราพักเนี่ยเราอยู่ Airbnb แบบ entire place ก็คือทั้งที่พักเนี่ยมีแต่พวกเราไม่มี host อยู่ แต่ละคนเนี่ยบริการกันดีมาก โดยเฉพาะที่ปารีสนะครับ ซึ่งมารับเราตั้งแต่วันแรก แล้วก็พอวันสุดท้ายเนี่ย จริงๆสนามบินเราขึ้นเครื่องบินที่นี้นะ เดี๋ยวซูมมา ออลี่เนี่ย สนามบินออลี่เนี่ย ซึ่งอยู่ข้างล่าง เพราะว่าถ้าทุกคนรู้จักปารีสก็คือจะมีสนามบินชาลเดอโกลใช่ไหม อยู่ข้างบน แต่เรามาขึ้นที่ข้างล่าง เขาก็อาสาขับรถพาเรามาส่ง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรานั่งรถไฟมาเองมันก็ไม่ได้ไกลหรอก ใช่ไหม แต่ในเมื่อเขาอยากจะพาเรามาส่งเราก็เออเอองั้นก็เลยตามเลย <laughs> ดีไม่ต้องเสียค่ารถไฟด้วยนะครับ ก็เขามีน้ำใจมากนะครับ เราเคยรีวิวเรื่องของที่พักไปแล้ว ก็ถ้าเกิดใครได้ไปปารีสแล้วก็มองหาที่พักที่ราคาโอเค แล้วก็ต้องการอยู่นานๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็พักกับเขาได้ คือเขาแบบดูเป็นห่วงเรามาก ตั้งแต่เรามาท่องเที่ยวในยุโรปเนี่ยเราก็ได้ปรับมุมมองใหม่ในตอนนั้นแล้วว่าเออคนยุโรปเนี่ยเขาก็มีน้ำใจนะ เขาก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็ใจดีกับเรานะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แบบอยู่ดีๆวิ่งเข้ามาบอกว่าเออมีอะไรให้ช่วยหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ ก็คือถ้าเราร้องขอเขาก็จะช่วยเรา แต่อย่างนี้คือ host เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องมารับมาส่งเราก็ได้ใช่ไหมเราไม่ได้ร้องขอให้เขามานะ แต่ว่าเขาเสนอตัวเองตั้งแต่ตอนขามาละที่เรามาถึงปารีสตั้งแต่เช้ามืดเขาก็อาสามารับเรา แล้วเราก็ยังไปไหนไม่เป็น คือเรามีกระเป๋าอยู่แล้วก็เป็นห่วงมากเป็นพิเศษก็ไม่เป็นไปได้ก็ไม่อยากนั่งรถไฟไปเองใช่ไหมเออเขาก็มารับ เสร็จแล้วก็ตอนขากลับก็ยังมามาส่งอีกทั้งที่เราไม่ได้ร้องขอเขาก็ยังจะมาส่ง แล้วก็ระหว่างทางเราก็คุยกันหลายอย่างเกี่ยวกับช่วงโควิดตรงนี้ คือคือช่วงโควิดเนี่ยทุกคนจะต้องฉีดวัคซีน คือเป็นทางเลือกที่นี่เขามีอิสระเสรีที่จะให้เลือกว่าถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณก็คืออิสระ หมายถึงว่าจะเข้าสถานที่ที่ฝรั่งเศสนะจะเข้าที่ไหนตอนนี้ก็ต้องมีใบรับรองฉีดวัคซีน แต่ก็คือมันเป็น choice ไง ถ้าฉีดวัคซีนแล้วโอเคก็คือแค่โชว์ มันมีแอปมือถือที่โชว์อยู่อะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ฉีดวัคซีนคุณก็โชว์ผลตรวจโควิด ซึ่งมันก็ลำบากนั่นแหละต้องมาตรวจทุกครั้งที่จะเข้าที่ไหนแล้วก็มีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นก็ ก็เป็น choice เลือกแล้วกันนะถ้าคนยอมฉีดก็ถือว่ายอมเสี่ยงแหละนิดนึง แต่ว่าก็ได้อิสระเสรีเพิ่มขึ้น แต่ตัว host ที่ปารีสเขายังไม่ได้ฉีด ครอบครัว ภรรยาลูกก็ยังไม่ได้ฉีด แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าตอนนี้ที่ว่าเข้าสถานที่ไหนก็ต้องโชว์ใบรับรองการฉีดวัคซีนหรือผลตรวจโควิดใช่ไหมเขาบอกเขาไม่ได้เข้าพวกนั้นอยู่แล้วเขาก็ยังไม่ฉีดอะไรเงี้ยเขาถามเราว่าฉีดหรือยัง <laughs> เราฉีดอยู่แล้ว เพราะว่าเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีน เพราะว่าเราท่องเที่ยวมันเป็นข้อบังคับ ถ้าสมมุตินะเราไม่ได้เป็นคนเดินทางแบบนี้เราก็อาจจะยังป่านนี้ยังไม่ได้ฉีดก็ได้ เพราะเราก็ไม่ได้เร่งรีบจะไปทำอะไร ครับก็พอ host ที่ปารีสเขามาส่งเรา พอรถจอดปุ๊บเราก็บอกเออเอาแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวเราเดินไปเอง
มาถึงสนามบินโอลี่ ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะออลี่หรือโอลี่ไม่รู้นะ host มาส่งเราถึงนี่เลย
คุยกันมาตลอดทางแล้วก็ล่ำลากัน เป็นพักๆหนึ่ง
ดีเกินไป เขาเป็นห่วงเราอย่างกับเราเป็นลูกเป็นหลาน
เออใช่ เขาเขาถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดว่าต้องมีตั๋วถึงจะเข้ามาได้เนี่ยเขาคงจะตามเข้ามา
เออ
แล้วบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยโทรมาหรือส่ง message มานะ
ที่สนามบินมี testing center ด้วย เผื่อว่าใครมาแล้วไม่ได้ test มา มา test ที่สนามบินก็ได้แฮะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเดินไปส่ง จริงๆแล้วเขาจะเดินไปถึงนู่นน่ะทางเข้าเกตด้วยซ้ำ
ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย อันนี้สนามบินเล็กเนอะ คล้ายๆกับดอนเมืองไหม
สนามบิน แบบ
ระยะใกล้
domestic ในยุโรป
domestic
แต่ว่า บังเอิญรปภที่ทางเข้าสนามบินก็บอกว่าต้องมีตั๋ว อ้าว ก็เข้าไม่ได้ครับ เขาก็ย้ำว่าเดี๋ยวไปถึงตรงขึ้นเครื่องบินแล้วเนี่ย message มาบอกเขาหน่อยนะอะไรอย่างนี้ เหมือนต้องรายงานคุณพ่ออะไรเงี้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีครับ ถ้าเราได้มาปารีสอีกเราก็อาจจะมาพักกับเขาอีกก็ได้ คือ คือเขาไม่ได้จำเป็นต้องทำแบบนี้ไง แต่ว่าเขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยนะ
โหลดกระเป๋าไปสองใบ
สิบสี่จุดเจ็ด
อันนี้สิบสี่จุดเจ็ด
เก่งเหรอ
เขาเอาเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบหรอ
ยี่สิบกิโล ขาดอีกตั้งเยอะนะ อ๋อ คิดว่าเราไม่มีวีซ่าใช่ไหม
ตอนนี้ มีปัญหาอีกว่าคนเช็คอินเขาปรึกษาอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ผ่านแล้วใช่ไหม กระเป๋าไปแล้วนะ แสดงว่าผ่านแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ คน
อ๋อโอเค
โอเค
แม็ก
แม็กซี่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใครควรจะต้องโมโหใครกันแน่วะ ทำให้หวาดเสียวเลย
เขานึกว่าไม่มีวีซ่าไง
แล้วทีนี้เขาก็ถามหัวหน้า เขาก็คุยคุยกัน อ๋อ ฉีดวัคซีนนะ ฉีดวัคซีน เสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้พูดอะไร พูดพร่ำทำเพลงอะไรกับเราเสร็จปุ๊บ
เออ
แล้วก็ปึ้ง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  อ่ะโอเค เสร็จแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
คือ คือตอนเนี้ยมันเป็นทางเลือกไงว่าถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องตรวจโควิดใช่ไหม แต่ว่าพอเขาเห็นใบที่ว่าเราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย แต่เขาก็ถามว่ามีมีโควิดเทสไหม
ดันดันมาถามอีก เออ ฉีดวัคซีนแล้วยังจะมาถามอีกว่ามีใบโควิด test ไหม จริงๆก็มีใบฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องถามแล้วว่ามีโควิด test เปล่า
อืม
ทำเอาแบบหวาดเสียวเลยอ่ะ
ก็คือตอนที่เช็คอินกระเป๋าอะที่สนามบินอะช่วงเนี้ยเราต้องโชว์ไอ้ใบฉีดวัคซีน แล้วก็เราจะไปลงที่แอลเบเนียใช่ไหมคนที่โหลดกระเป๋าอะเจ้าหน้าที่อะที่โหลดกระเป๋าให้เราเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนเช็คเอกสาร แล้วทีนี้เขาก็ดันไม่รู้เรื่องเงื่อนไขการเข้าประเทศแอลเบเนีย เพราะว่าเขาถามว่าคุณจะอยู่แอลเบเนียกี่วัน เราบอกเก้าสิบวันเขาก็ทำหน้างง เก้าสิบวัน แล้วเขาก็บอกว่าคุณมีวีซ่าไหม เราก็โชว์ว่าเรามีเชงเก้นวีซ่า เชงเก้นวีซ่า อืม ตกลงคุณจะอยู่กี่วัน อย่างเงี้ย คือเขาบอกเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าเออ แล้วคุณมีตั๋วกลับไหม เราบอกเราไม่มี เพราะว่าเดี๋ยวเราอยู่เก้าสิบวันแล้วเราจะไปโครเอเชียทาง border ทางพรมแดน อ่า แล้วเขาก็บอกไม่ได้ อย่างงู้นอย่างนั้น อย่างเงี้ย เออ เราก็แบบนะคุยกันสักพักนึง แล้วก็เขาก็ไปคุยกับเพื่อน อ๋อ โอเค จบกันไปนะครับ จริงๆเอาเตรียมจะโชว์ละ โชว์ไอ้หน้าเว็บของแอลเบเนียว่า จริงๆแล้วต่อให้เราไม่มีวีซ่าเชงเก้นนะ คนไทยก็ได้ฟรีวีซ่า เก้าสิบ วันเข้าแอลเบเนียอยู่แล้ว คือ คือต่อให้ไม่ได้ขอวีซ่าอะไรมาเลยอ่ะ หิ้วกระเป๋ามาอยู่ เก้าสิบ วันอยู่แล้ว วงเล็บ ถ้าช่วงนั้นเขาเปิดให้นะ อย่างปีเนี้ยที่มาเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ หนึ่ง เมษาถึง สามสิบเอ็ด ธันวา ฉะนั้นต่อให้ไม่มีวีซ่าก็เข้ามาได้อยู่แล้ว แต่เรามีวีซ่าเชงเก้นด้วย ฉะนั้นเราก็ double สองชั้นเลย ก็คือใครมีวีซ่าเชงเก้นที่ยังไม่หมดอายุ ก็สามารถเข้าแอลเบเนียได้
อะไร มันแอลกอฮอล์หรือสบู่ สบู่หรือเปล่า
เฮ้ยเอาสบู่มาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะเขาเขียนว่า
ไหนไหน
vaccination pharmacy
แห้งละ
หนึ่งอะไรอ่ะ ชั้นหนึ่งอะไรอย่างงี้มั้ง
เออชั้นหนึ่งแล้วนี่มันชั้น
หมายถึงว่าฉีดปุ๊บขึ้นเครื่องบินได้ปั๊บเลยไหม
เออเออมันก็ควรจะมีอย่างเงี้ยนะ
<laughs> ไม่ต้องเว้นระยะสิบสี่วันเหรอ
เออนั่นแหละสิ ไม่รู้เหมือนกันแฮะก็ถ้ามันต้องเว้นแล้วฉีดตรงนี้มันจะมีประโยชน์อะไรนะ
<laughs> เออ ของเราคือเปกาซัส ห้าโมงยี่สิบ อิสตันบูล
มันเป็นซาบีฮาก็อกเคนมันคนละอันกับที่เราเคยไปแวะเนาะ
อืม แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใน boarding pass ไม่มีบอก gate เนาะ
ก็เป็นไปได้ว่า
แถมไม่ได้นั่งด้วยกันด้วย ตั้งสี่ชั่วโมง เย้ ดีใจจังเลย เออไม่ใช่
นี่
<laughs> ใช่ไหม gate F เนี่ย
น่าจะใช่
Bonjour.
ของที่
Sorry.
Oui, carte d'embarquement, s'il vous plaît.
อ่า English please
English
Boarding pass, boarding
อ๋อ boarding
boarding pass.
pass, please. Pour les deux. Thank you.
Thank you. อันนี้คือเดี๋ยวเราจะผ่านตมใช่ไหม Security ก่อน ตรวจกระเป๋าก่อน แล้วเดี๋ยวก็ผ่านตมแต่ถ่ายรูปไม่ได้นะ ผ่าน Security มาแล้วอย่างกระอักกระอ่วน <laughs> ลำบากยากเย็น ตรวจทุกอนู ตรวจทุกเม็ด
ของ
นานมาก นานที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
ของเรามันจะเยอะกว่าคนอื่นเพราะเรามีโน้ตบุ๊กสองเครื่องมาด้วย
แต่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเข้าตมนะ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด เราต้องผ่านตมให้ได้ก่อน ถ้าผ่านตมไปแล้วก็จะค่อยโล่งอก ตกลงว่าตอนนี้คือเราผ่านตมเชงเก้นมาออกมาแล้วใช่ไหม
ลืมลืมไปว่ามันเป็นตมขาออกเชงเก้นแล้ว
นี่คือเราเราออกจากเชงเก้นแล้วใช่ไหม
<laughs> ลืม ออกแล้ว
ยังไม่ complete
ความคิดอีกเพราะว่าประเทศที่จะไปต่อเครื่องหรือปลายทางก็นอกเชงเก้นทั้งนั้น
complete แล้วใช่ไหม วิตื่นเต้นจัง
<laughs> ไม่ใช่กำลังจะเข้านะออกมาเลย
ตอนแรกไม่ปวดฉี่นะ พอเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บปวดฉี่เลย
คือมันวุ่นวุ่นถ้าจนลืมไปเลยว่าอันนี้คือตมออกเชงเก้นแล้ว
เออ คือเขาก็ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่ว่าเขาถามไอ้โควิด test ด้วย
แล้วก็
คือถามตั้งแต่เช็คอินยันตมเลยอะ
แต่เขาไม่ได้ดูอะไรละเอียดเลยนะคือเราก็โชว์ คิว อาร์ ปุ๊บเขาก็โอเคไปปกติก็ต้องกดดู
เขาดูชื่อไง ดูชื่อตรงตามพาสปอร์ตอะไรอย่างงี้ไง แต่ไม่ได้เอาอะไรมายิงเลยนะ คือแบบไม่เรื่องมากเลยอะ
ไม่ได้ดูแบบว่าอ่าโดสแรกใบฉีดอะไรโดสสองฉีดอะไรอะไรอย่างงี้
เอ่อยี่ห้ออะไรไม่สน <laughs> เอาว่าคนน้อยไหม
น้อยมากเพราะว่ายากสุดคือต้นทางเพราะว่าเขาจะต้องเช็คเอกสารทั้งหมดแล้วคงไม่มีใครอยากให้แบบว่าไปถึงกลางทางหรือปลายทางแล้วต้องมาตีเครื่องกลับหรืออะไรอย่างงี้ฮะ
อืมนี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
มีภาษาอังกฤษเอาไปเป็น
ไม่เอาขี้เกียจถือ
บินมา
<laughs> ตัดบทอย่างรวดเร็ว
จะฝากโค้ดคนใหม่ไหม
<laughs> ฝากทำไม
ดูหน่อยนี่นะอ๋อดูไปให้เกิดเสียดายเล่นว่าพลาดอะไรไป
<laughs> เออ อันนี้ เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ที่เราจะต้องมาขึ้น
โอ้พาโนรามา
มีที่นั่งอาบแดดด้วย
แต่แดดเยอะไปหน่อย
เออ แต่อากาศกำลังดีเลยนะ
หนาวมาตั้งหลายวันวันนี้ดันร้อน
อันนี้อ่านว่าอะไรอะ Transavia
เออไม่ใช่
มันเป็นสายการบินที่ไม่เคยได้ยินชื่อมันมาก่อนเลย
การการ การ
ตอนนี้เรามานั่งที่ Lounge
เออใช่เราได้นั่งเล้าทั้ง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 ที่คู่ต่อสู้
Lounge
จบการเดินทางภาคแรกเชงเก้นเก้าสิบวันจริงๆคือแปดสิบแปดวันของพวกเราแล้วก็ยังคงปลอดภัยดีไม่ได้มีปัญหาใดๆรอดปารีสมาได้ไม่มีโดนล้วงกระเป๋าใดๆทั้งสิ้นเลยเย้
พูดได้แล้วสินะ
พูดได้แล้ว เพราะว่ากำลังรอขึ้นเครื่องบินออกไปแล้วอยู่สิบแปดวันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็คือเราก็แค่ระวังตัวตามปกติเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหาแล้วหมายถึงเรื่องของ pickpocket ฉกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงโควิดนี้ก็อาจจะลำบากกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าเขาก็ต้องเช็คเดี๋ยวถามว่าเออ you vaccinate หรือว่าโควิด test อะไรประมาณเนี้ยก็ต้องขอดูแล้วก็เราก็จะไปแอลเบเนียเขาก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องวีซ่าใช่ไหมเขาก็ถามว่าจะอยู่กี่วันหรืออะไรหมายถึงว่าไม่ใช่ตมนะแต่ว่าเป็นเช็คกระเป๋าไอ้ที่เราโหลดกระเป๋านั่นนะเขาต้องเป็นคนเช็คเอกสารให้กับเราไม่ใช่ตมฉะนั้นเหมือนกับไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันตั้งนานเราก็พยายามอธิบายแล้วเขาก็ไปคุยกับคนอื่นอ่ะโอเคโอเคผ่านไปยังกับตมอ่ะแต่พอเจอตมจริงกับขาออกนะตมขาออกกับยิ้มแย้มไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถามโควิด test หรือว่า vaccinate เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนงานหนักๆที่จะมาตกกับคนที่เป็นเจ้าหน้าที่กราวนะ
เออเจ้าหน้าที่ ground ก็คือเป็นของสายการบินใช่ไหมก็ต้องเป็นคนเช็คเอกสารส่วนตมก็ลันลาอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าไปถึงปลายทางเนี่ยอย่างมากก็คงถามว่าอยู่กี่วันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เผื่อเอาไว้เผื่อใจไว้เพราะเรามีตั๋วขาเข้าคือเราซื้อตั๋วเที่ยวเดียวจากปารีสไปติราน่าแล้วก็ไม่มีตั๋วขาออกตั๋วขาออกก็คือนู่นน่ะอีกปีหน้าที่กลับที่ซูริกอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้าเกิดเขาถามเนี่ยเราก็คงต้องอธิบายเขาไปว่าเออเราจะอยู่สักเก้าสิบวันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนไปเดินทางไปโครเอเชียผ่านทาง border ทางพรมแดนแล้วก็ไปด้วย bus อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำไมมันต้องมีตั๋วขาออกด้วยล่ะจริงไหมท่าน
แต่เขาไม่ได้ถามเราเรื่องขาออกนะ เขาถามเราว่าจะอยู่แอลเบเนียกี่วัน
เออถามแค่อยู่แอลเบเนียกี่วันเออนั่นน่ะสิ
ถามทำไม
<laughs> เรามีเชงเก้นหนึ่งปีอยู่ใช่ไหมมันเดินทางข้ามกันได้อยู่แล้ว
เขาก็บอกว่าแอลเบเนียไม่ได้อยู่ในเชงเก้น <laughs> ก็แสดงว่าเขาไม่รู้ว่าใช้เชงเก้นเข้าแอลเบเนียได้
เออก็เขา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือยังไงคนไทยก็เข้าแอลเบเนียได้ไม่ต้องมีวีซ่าอยู่แล้ว
อ่า ใช่ใช่คือแอลเบเนียให้แบบจำกัดเวลาก็คืออย่างปีนี้ก็คือหนึ่งเมษาถึงสามสิบเอ็ดธันวาฟรีวีซ่าคนไทยแบบจำกัดเวลาแต่บังเอิญเราก็มีเชงเก้นด้วยฉะนั้นเราก็ double สองชั้นเลยว่าต่อให้เราไม่มีเชงเก้นเราก็บอกว่าเราฟรีวีซ่า อะไรอย่างเงี้ย ก็คือออฟก็เตรียมจะโชว์แล้วเนี่ยแอลเบเนียให้ฟรีวีซ่าคนไทยนะ หรือว่าเข้าด้วยเชงเก้นก็ได้นะ ก็บังเอิญไม่ได้โชว์เพราะว่าเขาคุยกับอีกคนนึงเรารู้เรื่องแล้วอะไรอย่างนี้ไง คือประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนเช็คเอกสารบางทีก็ไม่รู้เรื่องเงื่อนไขการเข้าประเทศ แบบว่าคนไทยจะเข้าประเทศนี้มันต้องยังไง บางทีเขาก็ไม่รู้ก็จะวุ่นวายเรื่องเนี้ย
อืมแต่เรื่องเจ้าหน้าที่นี่ที่จะขอยกให้คนไทยนะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่คนไทยเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเขาก็จะพูดดีกับเรา คือจีไม่ได้มายนะ พวกเราสองคนไม่ได้มายไม่ได้สนไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรนะ แต่แต่แค่จะขอชื่นชมคนไทยในการบริการ
อืม
ไม่ว่าจะยังไงเขาก็จะคือดีอ่ะ คือคนไทยบริการดียิ้มแย้มแล้วก็พูดจาดี แต่อันเนี้ยทั้งๆที่ไม่ใช่ความผิดเราก็ตัวเองไม่รู้เอง
อืม
แต่เขาก็มาเหมือนกับหงุดหงิดหงุดหงิดว่าไม่รู้เรื่องเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็ ก็ ก็ใช่ แต่ก็พยายามไม่ ไม่ได้คิดอะไรเรื่องนั้นเพราะว่าต้องเดินทางอีก
ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเรื่องนั้น
อีกมาก
ไม่ได้ว่าไม่ได้โทษอะไร แต่แค่จะชื่นชมว่าคนไทยดี เท่าที่เดินทางมาทุกประเทศเลยนะ แม้แต่ญี่ปุ่นก็ตามไทยคนที่เป็นเอ่อเจ้าหน้าที่คนไทยอ่ะที่คิดว่าดีดีที่สุดเท่าที่เคยผ่านมาแล้วกัน
อืม อืม หมายถึงเจ้าหน้าที่สนามบินนะ
อ่า
ไอ้ของสายการบินนะ
อ่าผ่านเข้ามาแล้วกำลังจะขึ้นเครื่อง รู้สึกเหมือนบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อะไรแบบนี้ <laughs> เหมือนบินในประเทศไงไม่รู้
แต่สี่ชั่วโมงนะ
เข้าแล้ว ไม่ต้องโชว์หรอก ไม่มีใครขอดู ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้ว เป็นที่นั่งที่ดีที่สุด เพราะว่ามีเด็กอยู่ข้างๆด้วย เราจะได้ยินเสียงและความน่ารักของเด็กๆ
เดี๋ยวหนาว
อุตส่าห์ซื้อมาแต่ไม่ได้ใช้
ก็นึกว่าจะหนาว
คนเต็มเครื่องเลยอะเปกาซัส
ม้าเปกาซัสก็ม้าในเทพนิยายกรีก
เครื่องออกแล้ว เครื่องออกแล้ว ห้าโมงยี่สิบ ที่ปารีส
ทีนี้ที่บอกตอนต้นว่าจากปารีสเราก็ต้องมาต่อเครื่องที่อิสตันบูลใช่ไหมครับ แต่เราไม่ได้ต่อเครื่องที่สนามบินใหญ่นะ อิสตันบูลตุรกีเนี่ยเขาเพิ่งจะสร้างสนามบินใหญ่โตมโหฬารของเขาอะ อิสตันเนี่ยเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ต่ออันนี้นะ เรามาต่อสนามบินเก่าๆอันเดิม เอ่อ ซาบีฮากอกเคน เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย ซาบีฮากอกเคน ซึ่งเราไม่เคย ไม่เคยมาต่อ คือเรามีโอกาสมาต่อเครื่องตุรกีถึงสามรอบเลย เอ้ย สี่รอบเลยนะ สี่ครั้งที่เราต้องมาลงสนามบินของตุรกี ซึ่งสามครั้งเนี่ยเป็นที่ เอ่อ มีเขามีสนามบินเก่าของเดิมอ่ะ คือตอนนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่ไง เรามาที่สนามบินเก่าอ่ะ อยู่สองครั้ง แล้วก็มาต่อเครื่องสนามบินใหม่ ซึ่งใหญ่โตมโหฬารครั้งหนึ่ง แล้วก็ไอ้นี่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือครั้งแรก GoNoGuide ซีซั่นหนึ่ง เราก็มาต่อเครื่องที่สนามบินเก่า ซึ่งอยู่ฝั่งนี้แหละ ฝั่งซ้ายนี่แหละ แล้วครั้งที่สองคือเรามาเที่ยวตุรกีเลย แล้วก็ลงสนามบินเก่าอีก แล้วก็ครั้งที่สามเราไปรัสเซีย ก็มาต่อเครื่องที่สนามบินใหม่ แล้วก็ครั้งที่สี่ก็อันนี้แหละครับ
หน้าที่ออกสายไป เครื่องขึ้นแล้ว นี่เรากำลังจะออกจากเชงเก้น นี่คือเมืองปารีส ถึงอิสตันบูล
Teşekkür ederiz.
Bye, thank you. นี่ อ๋อ ให้นั่งรถบัสนี้เหรอ เอ้ย จะล้ม จะล้ม <laughs> กระเป๋าหนัก
ว่าทีลาน่ามันจะต้องเวลาเดียวกันกับ
อากาศหนาวมาก ไม่รู้ไปทางไหน
domestic ก็ต้องหมายถึงในประเทศ
International Transit ทางนี้ไหม อันนี้มัน Domestic อันนี้มัน International เราต้องไป International Transit เนาะ ตรงนี้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำ ทางไหนวะ ทางนี้ไหม ตรวจกระเป๋าเสร็จแล้วตรงนั้น แค่ตรวจกระเป๋าเฉยๆนะ แล้วก็เข้ามาเลย ไม่มีตมไม่มีอะไร ตรวจกระเป๋าเฉยๆ แล้วก็เข้ามารอที่ gate ได้เลย ต่อไปเราก็ต้องมาเช็คที่บอร์ดว่ามันจะต้องไป gate ไหน ทำไมต้องแปะสักไกลเลย สายตาสั้นรู้ไหม ได้ gate แล้ว สามศูนย์หนึ่ง เอ ก็ตามป้ายไป สามศูนย์หนึ่ง เอ <laughs> มี gate เป็นร้อยเลย <laughs> ไม่ต่างอะไรกับอิสตันบูล airport แบบที่หลักเลยนะ สามศูนย์หนึ่ง เอ คืออันนี้
มันเหมือนสนามบินอิสตันบูลของเก่าอ่ะ
อันนี้สามศูนย์หนึ่ง
ตอน ซีซั่นหนึ่งอ่ะตอนมาต่อเครื่องบินก็เป็นแบบนี้แหละแต่ตอนนี้เขาสร้างแห่งใหม่แล้วแต่ว่าเราเป็นสนามบินใหญ่แต่นี่เรามาต้องมาต่อสนามบินเล็ก
เหมือนได้เลยเนอะ สนามบินเล็กอันนี้เหมือนอันเก่าเลยเนอะว่าไหม
อืม ทางเดินอย่างเงี้ยเหมือนเทียบ
แสดงว่าก๊อปกันมาแค่
ห้องน้ำก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันหรือเปล่า
duplicate เออว่ะตายแล้ว
เนี่ยคนนั่งกันอยู่เต็มไปหมด
เดี๋ยวนะอันนี้มันสองศูนย์สองเองนะ เราต้องไปสามศูนย์หนึ่งนะ เฮ้ยผิดทางแล้ว <laughs> สามศูนย์หนึ่งมันไปทางนั้น เดี๋ยวเราจะเดินกลับเหรอ <laughs> คุยอยู่นั่นแหละ ผิดทางเลยเห็นไหม เขาเป็นนโยบายแบบ airport เงียบหรือเปล่า อ๋อกำลังจะนินทาว่าไม่มีเสียงประกาศ นี่ไงสามศูนย์หนึ่งไปทางนี้
มา
กำลังจะนินทาอยู่เดี๋ยวแล้วถ้าเขาไม่ประกาศให้ใส่หน้ากากเหรอวะ
ที่บอกสามศูนย์หนึ่งเอใช่ไหม
เออ หลายคนก็ไม่ได้ใส่แมสนะ ทำไมมันต่างกับของเราจังวะ นี่คือสถานการณ์โควิดเหรอเนี่ย
ยังเยอะอยู่ดี
ทำไมเยอะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่โควิดนี่จะขนาดไหนเนี่ย ไม่ล้นลงไปข้างนอกเลยเหรอ
เชื่อไหมว่าในช่วงโควิดเนี่ยในประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยกล้าเดินทางกลัวโควิดมากอ่าแต่ว่าที่สนามบินนี้นะตุรกีนี่นะคนเยอะมากเยอะจนรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันช่วงโควิดหรือเปล่าวะที่คนไม่ค่อยกล้าเดินทางใช่ไหม
From France. Yeah, only. Thank you.
แสดงให้เห็นว่าประเทศตุรกีเนี่ยเขาไม่ได้จิตตก แล้วก็ทริปนี้เนี่ยทริปต่อเครื่องเนี่ยมีการถูกถามเรื่องวัคซีนพาสปอร์ตกันตลอดทางฉะนั้นตอนมาต่อเครื่องก็ถามก่อนเราจะขึ้นรถที่รถมันจะไปจอดหน้าเครื่องบินเนี่ยคนที่เช็คเอกสารที่เนี่ยซาบีฮากอกเคนเนี่ยเขาก็ถามฉีดวัคซีนหรือคุณตรวจโควิดอ่าเราก็โชว์ไปอ่าโอเคได้เข้าครับแล้วก็เครื่องบินต่อสุดท้ายของเราก็คือบินมาที่แอลเบเนียซึ่งเราไม่รู้อะไรเลยนะอย่างที่บอกนะรู้แต่ว่ามันคือประเทศแอลเบเนียและเมืองหลวงชื่อตีรานาแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยรู้อยู่แค่นั้นเลย GoNoGuide ทำไมทำตัวแบบนี้มันไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลจริงๆตอนนี้
เขาให้ขึ้นตรงหางวะ
เรามาเที่ยวแบบทำงานไปด้วยฉะนั้นเราก็เมื่อก่อนเนี่ยเรามีเวลาเยอะกว่านี้เราก็เตรียมตัวล่วงหน้ากันเป็นปีแต่เราก็มาแค่สั้นๆใช่ไหมสามสิบสี่สิบวันแต่รอบนี้เก้าสิบวันแรกผ่านไปแล้วอ่าไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรเท่าไหร่มาตายเอาดาบหน้าที่นี่แหละ แต่ยังพอรู้อะไรบ้างปารีสก็ยังพอรู้ว่ามีที่ไหนบ้างเดินทางประมาณไหนพอจำได้คร่าวๆ
ตกลงตมเขาให้ผ่านแบบเงียบๆใช่ไหม เขาวางเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้บอกอะไร
เออ ไม่ได้ถามอะไรเลยตอนแรกนึกว่าจะถามตั๋วกลับ แต่ว่าไอ้นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกะว่ามาแล้วก็ปุ๊บก็ศึกษาเอาที่นี่แหละ
มีเรื่องน่าตกใจอะไรรู้ป่ะ พอเดินเข้ามาปุ๊บ คนใส่หน้ากากประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น น่าตกใจมากเลยอ่ะ เขาไม่ใส่หน้ากากกันใน
แปลกมาก
indoor อ่ะ คือไม่ได้กลัวนะ แต่แค่ตกใจว่าเรามาจากประเทศที่ หมายถึงว่าฝรั่งเศสเยอรมันแถวยุโรปเนี่ยเขาให้ใส่นะ คือไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่ามันแปลกแตกต่างไง เมื่อกี้เราก็เดินออกมาจาก Arrival ตรงนี้ จะบอกว่าสนามบินเล็กมาก เล็กกว่าสนามบินเชียงรายอีกเนาะ
ก็แต่ว่าใหญ่กว่านะ
หรอ ใหญ่กว่าหรอ
แต่มันเพราะว่าดูดีกว่าตั้งเยอะด้วยใหญ่กว่าไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าแล้วก็แต่ดูดีกว่าแล้วร้านซิมก็ยังเปิดอยู่ Tourist Pack
เออเออเนี่ยร้านร้านซิมเปิดอยู่ด้วย
สิบสามยูโรได้เน็ตยี่สิบกิก
ตรงนี้มันทางออกแล้วอ่ะ อันนี้เราออกมาจากทางนี้ใช่ไหม มีคนมายืนรอเต็มเลย เพราะว่ามันกลางคืนแล้วมันต้องมีคนมารับอ่ะ แต่เขาไม่มีคนมาพุชอะไรเลยนะ คนที่ใส่หน้ากากน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนที่เดินทางมามากกว่า คนท้องถิ่นไม่ได้ใส่นะ อันนั้นเป็นตู้ เอ ที เอ็ม มีสามตู้ ซึ่งเราไม่กล้ากด Exchange ก็มีแต่ว่าไม่มีคน แล้วก็เดินมาก็มี โอ้ มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีร้านขายของด้วย มีร้านสะดวกซื้อ เออ ร้านสะดวกซื้อ แล้วมีขายรถด้วยแฮะ เอ๊ะ รถยี่ห้ออะไรเนี่ย ไม่เคยได้ยินเลย เมกะตอนเหรอ <laughs> เมกทะเลทรินเหรอ
เรียกได้ว่าถ้ามาลงตอนกลางคืนไม่เหงาเลย เพราะว่าคนอยู่เต็ม แถมยังมีร้านนี้ยังเปิดอยู่
แต่มันเล็กไง สนามบินมันเล็ก แต่มันแต่ดูดีนะ ดูดี สะอาด แต่ห้องน้ำยังไม่ได้เข้าเลยว่ะ เราเข้าไปดูกันไหม กินน้ำซื้อน้ำกินไหม อุ้ยไม่มีตังค์ว่ะลืม ไม่มีตังค์ <laughs> ลืมไป เขาใช้ยูโรหรือใช้อะไร เดี๋ยวไปดูกันดิ
Host ที่แอลเบเนียนะครับ เขาก็มีน้ำใจเหมือนกัน <laughs> คือไม่รู้ทำไมเจอแต่คนดีๆนะ ซึ่งซึ่งก็ดี เขาก็มารับเราเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเรามาถึงแอลเบเนียแล้วก็มาถึงตอนตีหนึ่งอ่ะ คิดดู ก็มาถึงแล้วก็มี host มารับเรา เชื่อไหมว่าสนามบินติราน่าเนี่ย อยู่ใกล้เมืองมากนะเนี่ย เนี่ยสนามบินอยู่เนี่ย ตัวเมืองอยู่เนี่ย เมืองก็ดูจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ เมืองหลวงหรือเปล่านี่ <laughs> สนามบินของประเทศนะ <laughs> แล้วตัวประเทศเองเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ เนี่ย ประมาณ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณที่ลากเมาส์เนี่ย ประเทศเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก สนามบินเขายังมีความคึกคักตอนกลางคืน มีคนมายืนออกันเต็มไปหมด แล้วก็ร้านบางร้านก็ยังเปิด ปกติสนามบินก็ไม่เปิดนะ ร้านค้า หมายถึงตอนดึกนะ ตอนดึก มันมีร้านซิมโวดาโฟนด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบลงเครื่องแล้วอยากจะหาซื้อซิมเลยเนี่ย ยังเปิดอยู่ แม้กระทั่งตอนตีหนึ่งก็ยังเปิด เราเชื่อไหมว่าคนที่นี่เขา อันนี้นี่เรายังเพิ่งมาถึงนะ เรายังไม่ได้สัมผัสอะไรมาก คนที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษกันได้ดี วันเนี้ยก่อนจะพูดข่าวเนี่ย ออฟก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เชื่อไหมว่าพนักงานเราซื้อชีสที่เขาต้องตักให้อะ เขายังพูดอังกฤษกับเรารู้เรื่องเลย หรือว่าแคชเชียร์อะไรเงี้ย เขาก็ยังพูดอังกฤษกับเรารู้เรื่องเลย คนที่มารับเราเขาก็พูดอังกฤษได้ดีมาก <laughs> โหคิดดูแล้วกัน เราไม่นึกว่าประเทศนี้เขาจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากเลย จากนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะครับ พอเขามารับเราที่สนามบิน ตอนแรกจะให้เพื่อนมา แล้วก็ไปมาเขาก็มาเอง แล้วเชื่อไหมว่าเราจะเอาไอ้ค่าแท็กซี่นั่นน่ะ ที่ว่าถ้าเพื่อนเขามาเนี่ยเราต้องจ่ายให้เพื่อนเขาใช่ไหมที่ขับแท็กซี่เนี่ยนะ ปรากฏว่าเราจะเอาให้เขาแทนนะ เพราะเขาเป็นคนมารับเรา เขาบอกไม่เอา เออ สิบกว่ายูโรนั่นแหละเขาไม่เอา เขาบอกว่าเราเนี่ยทำให้งานเขาง่ายขึ้นเยอะ เพราะเราอยู่ถึงเดือนหนึ่งใช่ไหม จริงๆเราอยู่ยี่สิบแปดวัน เพราะว่าถ้าเกิดคนที่มาอยู่สั้นกว่านี้เขาก็ต้องแบบเว้นไว้วันหนึ่งเลยเพื่อมาทำความสะอาดห้อง แต่ว่าอันนี้คือเราอยู่เดือนหนึ่งทำให้งานเขาสบายขึ้น ฉะนั้นเขาไม่เอาหรอก อ๋อ แล้วน้ำที่นี่กินน้ำจากก๊อกไม่ได้ ไม่เหมือนที่ยุโรป ฉะนั้นเรามาเราก็ไม่มีน้ำเลย เพราะว่าการจะขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็เขาก็ต้องห้ามเอาน้ำขึ้นมาใช่ไหม เราก็ไม่มีน้ำเลย แล้วแถมมาถึงตอนดึกด้วย เขาก็พาเราไป เขาก็ซื้อน้ำขวดเล็กๆให้เราสี่ขวดอะไรเงี้ย เขาก็จะจ่ายให้เขาแล้วเขาก็ไม่เอาอีก <laughs> ดีมาก แล้วก็เราก็แปลกใจนิดนึงว่าทำไมเขาถึงพูดภาษาอังกฤษได้ดี แล้วก็ถามเขา เขาก็บอกว่าเขาเป็นนักข่าว ไม่ใช่นักข่าวแบบไปออกภาคสนามอะไร ก็คือแปล แปลข่าว หรือเขียน หรือแปลภาษาอะไรให้กับพวกสำนักพิมพ์ สำนักข่าวอะไรพวกเนี้ย เอ่อ แล้วก็ถามว่าคนอื่นในประเทศเนี่ยพูดภาษาอังกฤษแบบได้แบบคุณไหม เขาบอกว่าก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าก็โอเคส่วนใหญ่ คือเราก็แปลกใจว่าพวกเราเองนั่นแหละที่พูดอังกฤษไม่ค่อยเก่ง นะ แต่ว่าพวกเราถือว่าโชคดีละมั้งที่ได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวแบบนี้ เขาก็ถามว่าเออคุณมาจากไหนแล้วคุณจะยังไงต่ออะไรเงี้ย เขาบอกว่าโอ้โหน้อยคนนักที่ที่จะได้ทำแบบคุณ <laughs> ก็ก็พวกเราไม่รู้เหมือนกันนะคนที่ไม่เก่งอย่างพวกเรา แต่ดันมีโอกาสที่จะทำแบบนี้ เออเพราะว่าเขาบอกคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ต้องมีเงินเดือน หรือถ้าไม่ได้ทำงานมีเงินเดือนก็ต้องเปิดกิจการเล็กๆอะไรเงี้ย จะหาคนที่มีโอกาสแบบนี้ยากมากๆ เอาเป็นว่าคนที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษกันได้ แต่ว่าประเทศแอลเบเนียเราก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งไม่ได้เคยพูดถึงเนี่ยเราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เอ่อ ซึ่งตรงข้ามกับประเทศของเราที่คนส่วนใหญ่ยังพูดภาษาอังกฤษกันไม่ค่อยได้เลย แต่กลับมีคนอยากจะมาเที่ยวกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือความแปลก <laughs> นะครับ ที่ไม่รู้จะว่าไงคนประเทศที่พูดอังกฤษได้เยอะแยะนะ กับไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ ถ้าเพื่อนๆในกลุ่มแฟนฝรั่งไม่ได้พูดถึง เราก็ไม่รู้ อ่า กับประเทศที่พูดอังกฤษกันไม่ค่อยจะได้ แต่ว่ามีคนอยากมาเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกมุมมองนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ แล้วก็ติดตามชมย้อนหลัง GoNoGuide Go GoNoGuide Season หนึ่งถึงห้า ได้ใน playlist ของ YouTube GoNoGuide Channel นะครับ